NB Ford Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับ NB Ford Channal นะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับ แน็ก อีกเช่นเคยนะคะ พบกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะ แน็ก อยู่กับรถสีน้ำเงินนะคะ แต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ สี่ ประตูนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก สีเลยนะคะ จะมีสีน้ำเงิน สีแดงนะคะ สีดำ สีขาว สีเทาดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะแต่งโหดๆแนวออฟโรดแบบนี้เลย ก็จะเป็นชุดเหล็กรอบคันแบบนี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่ใส่ให้กับลูกค้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นทรงแรปเตอร์นะคะ เป็นตัวอักษรสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าสีตัวรถนั่นเองเนาะ ถัดมาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสกูปหน้านะคะ สกูปหน้าตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นสีตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านนั่นเองนะคะ และตรงนี้ค่ะกันชนหน้าของเรานะคะ ก็จะใส่เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะ ของยี่ห้อ Hamer นะคะ มีห่วงลากจูงสองห่วงนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงไฟตรงนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นครอบไฟหน้านะคะ ไฟเราไม่ได้เปลี่ยนไฟนะคะอันนี้ก็ใช้เป็นไฟเดิมเลยเนาะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น คิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แบบหมุดนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ก็จะเป็นหมุดหลอกแบบนี้เลย มาพร้อมกับแม็กยางนะคะ Hankook นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ อย่าอา แม็กนะคะ ลายดอกไม้นั่นเองนะ แล้วด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นคิ้วกันสาดนะคะ ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเราหลังคานะคะ ติดเพื่อความสวยงามนะคะอันนี้ต้องแจ้งกับลูกค้าก่อนเนาะแล้วก็ใส่เบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ ส่วนตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดนะคะ บันไดข้างของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะ บันไดข้างตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยนะคะ ถัดมาตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันตรงนี้นะคะก็ จะป้องกันนะคะรอยที่เกิดจากการเปิดฝาถังบ่อยๆนะคะเราก็สามารถเติมน้ำมันนะคะ บี สิบ นะคะ บี เจ็ด หรือว่า บี ยี่สิบ ได้นะคะ ตรงด้านนี้เลยนะคะ จุดเด่นของคันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น roll bar นะคะของ Hamer นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ มาพร้อมกับถาดด้านท้ายนะคะของ Outlander นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถใส่สัมภาระได้นะคะเราก็ บรรทุกได้จริงๆนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้นะคะก็จะเป็นกันชนด้านหลังนะคะของ Outlander นะคะ กันชนด้านหลังของ Outlander ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะสองห่วงนะคะ แล้วก็หัวบอลด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ แล้วก็สามารถลากจูงได้จริงนะคะ รถคันนี้นะคะสามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ แล้วก็สามารถลากจูงได้ถึง สอง ตันเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะคะ ว่าภายในคันนี้นะคะ คุ้มขนาดไหน เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียงหรือว่าจะเป็นระบบ cruise cruise control นะคะ แล้วก็เป็นระบบ limit นะคะ ในการจำกัดความเร็วเนาะ พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยข้อดีของมันก็คือหนึ่งนะคะขับขี่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะหน่วงนะคะ แล้วก็ เวลาเราขับด้วยความเร็วต่ำนะคะ พวงมาลัยก็จะหมุนตัวได้คล่องขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเกรดพรีเมียมเลยนะคะของเรานะ ก็จะเดินตะเข็บสีเทานะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ หน้าจอ Android นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถ sync อ่า Android Auto ได้นะคะ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ ถัดมาตรงที่คันเกียร์นะคะ คันเกียร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะ สามารถปรับได้ หก เกียร์เลยนะคะ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ที ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีระบบ อาร์ โอ เอ็ม ด้วยนะคะ หรือว่าป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ Facebook นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่แน็กทิ้งไว้ด้านล่างก็ได้ หรือใครจะสายด่วนโทรตรงมาเลยก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แน็กขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย